วิเคราะห์บอลวันนี้ 4 กรกฎาคม 2567 การแข่งขันฟุตบอลที่น่าตื่นเต้นในวันนี้มี 3 คู่สำคัญด้วยกัน เริ่มต้นด้วยศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก ระหว่างดร็อกเฮด้ายูไนเต็ดพบกับเชลบอร์นจ่าฝูงของตาราง เชลบอร์นมาในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม ชนะ 6 จาก 7 เกมหลังสุด และมีสถิติเยือนดีที่สุดในลีก เก็บได้ถึง 22 แต้มจาก 8 นัด ขณะที่ดร็อกเฮด้ากำลังเจอปัญหาหนัก แพ้ถึง 6 จาก 7 เกมลีกล่าสุด โดยเฉพาะแนวรับที่เสียประตูง่ายจากฟอร์มปัจจุบัน โดยเกมนี้คาดว่าเชลบอร์นน่าจะคว้าชัยเหนือดร็อกเฮด้าได้ไม่ยาก และจบสกอร์ที่ 3 ประตูต่อ 0 เนื่องจากดร็อกเฮด้ามักเสียอย่างน้อย 3 ประตูใน 2 เกมหลังสุด ซึ่งความแตกต่างของฟอร์มการเล่นระหว่าง 2 ทีมนี้ค่อนข้างชัดเจน โดยเชลบอร์นกำลังมุ่งหน้าสู่แชมป์ลีก ทางด้านดร็อกเฮด้าต้องพยายามอย่างสุดกำลัง เพื่อหนีการตกชั้น และจำเป็นต้องปรับปรุงแนวรับอย่างเร่งด่วน เพื่อรับมือกับแนวรุกที่แข็งแกร่งของเชลบอร์น ในขณะที่เชลบอร์นก็ต้องรักษามาตรฐานการเล่น เพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงเอาไว้ ซึ่งผลการแข่งขันนี้เป็นนัดสำคัญ ที่อาจส่งผลกระทบต่อตารางคะแนนของลีกได้ แต่ก่อนจะไปฟังข่าวถัดไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe บ้านฟุตบอล เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ คู่ถัดมาเป็นการพบกันระหว่างสลิโก้โรเวอร์กับเดอร์รี่ซิตี้ที่กำลังมาแรง โดยชนะถึง 4 เกมติดต่อกัน และแพ้แค่นัดเดียวจาก 13 เกมหลังสุดในลีก เดอร์รี่มีสถิติเยือนที่แข็งแกร่ง เก็บ 15 แต้มจาก 8 เกมหลังสุด ส่วนสลิโก้แม้จะชนะ 3 จาก 5 เกมล่าสุด แต่มีปัญหาการทำประตูในบ้าน ยิงได้แค่ 9 ลูกจาก 11 เกมเหย้า และแพ้ในบ้าน 7 นัดหลังสุด โดยไม่สามารถทำประตูได้เลย ซึ่งสถิตินี้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาในการสร้างโอกาสทำประตูของสลิโก้ โดยเฉพาะเมื่อเล่นในบ้าน ในขณะที่เดอร์รี่ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของโค้ชฮิกกินกำลังมุ่งมั่นรักษาฟอร์มเพื่อไล่จี้จ่าฝูงเชลบอร์นที่นำแค่ 2 แต้ม แต่แข่งน้อยกว่า 1 นัด ความกระหายในการคว้าแชมป์ของเดอร์รี่อาจเป็นแรงผลักดันสำคัญในเกมนี้ จึงคาดการณ์เกมนี้ว่าเดอร์รี่น่าจะเอาชนะได้ด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 0 ซึ่งจะเป็นชัยชนะนัดที่ 5 ติดต่อกัน โดยความแตกต่างของฟอร์มการเล่น และแรงจูงใจระหว่าง 2 ทีม น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อผลการแข่งขัน และสำหรับคู่สุดท้ายในศึกโคปาอเมริกา ที่สหรัฐอเมริกา อาร์เจนตินาพบเอกวาดอร์ในรอบ 8 ทีมสุดท้าย อาร์เจนตินามาในฟอร์มร้อนแรงชนะ 8 เกมรวด เสียแค่ 2 ประตู และมีสถิติเหนือกว่าเอกวาดอร์ โดยชนะ 4 จาก 5 ครั้งหลังสุด โดยไม่เสียประตู อาร์เจนตินาเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ได้ดี โดยชนะทั้ง 3 นัดในรอบแบ่งกลุ่ม แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของทีมแชมป์โลก 2022 ในขณะที่เอกวาดอร์ทำผลงานได้ไม่สม่ำเสมอ ล่าสุดเสมอเม็กซิโกแบบไร้สกอร์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาในการทำประตูของทีม เกมนี้คาดการณ์ว่าอาร์เจนตินาจะรักษาประตูไว้ได้อีกครั้ง และอาจเอาชนะเอกวาดอร์ได้ด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 0 เช่นเดียวกับที่ทำได้ในรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งความแข็งแกร่งของแนวรับอาร์เจนตินาจะเป็นกุญแจสำคัญในการปิดกั้นโอกาสทำประตูของเอกวาดอร์สำหรับลิโอเนล เมสซี่กองหน้าชื่อดังระดับโลกที่พลาดลงสนามนัดล่าสุด ก็คาดว่าจะกลับมาลงเล่นในเกมนี้ได้ แม้ยังไม่มีประตูในทัวร์นาเมนต์ แต่เขามีโอกาสยิงมากถึง 7 ครั้งใน 2 เกมที่ลงเล่น จึงมีลุ้นที่จะทำประตูในเกมนี้ โดยการกลับมาของเมสซี่ จะเป็นการเพิ่มความอันตรายให้กับแนวรุกของอาร์เจนตินาอย่างมาก ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe บ้านฟุตบอลไว้ด้วยนะครับ เราพร้อมอัปเดตวงการลูกหนังให้ได้ติดตามกันอย่างครบถ้วนทุกวันก่อนใคร ทั้งตารางการแข่งขัน วิเคราะห์ก่อนเกม รายงานผลฟุตบอลทั้งลีกไทยและต่างประเทศทั่วโลก สวัสดีครับ